ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ อั้นไม่ไหวแล้วต้องขึ้นราคา ลูกชิ้นจาก4บาทเป็น5บาท นะครับหลังจากน้ำมันราคาพุ่งขึ้นเอาเป็น65บาท ดีใจด้วย <laughs> นะครับแพงทั้งแผ่นดินแล้วตอนนี้โอ้ยตอนแรกไปว่าลุงตู่นะลุงตู่แพงทั้งแผ่นดิน นะ แหม นะครับตอนนี้ราคาลูกชิ้นยืนกินนะ ขึ้นละ เรียบร้อยนะครับอั้นไม่ไหวใครจะไปอั้นไหวแล้วฮะน้ำมันพืชขึ้นขนาดนี้จากเท่าไหร่นะจาก55เป็น65คิดดูเอาแล้วกัน โอ้โหต้นทุนสูงอย่าว่าแต่ลูกชิ้นยืนกินเลยกล้วยแขกอะไรที่ใช้น้ำมันนี่ขึ้นหมดแหละครับ ดูทรงดูท่าแล้ว ไม่ว่าจะเป็น กล้วยแขกกล้วยทอดไข่นกกระทา นะอาหารทอดเฟรนช์ฟรายพวกนี้ ต้องใช้น้ำมัน นะครับไก่ทอดอย่างเงี้ย ก็คงจะต้องขึ้นราคาตามพวกหมูทอดอะไรอย่างเงี้ย แม่นะ โอ้โหขึ้นแพงทั้งแผ่นดิน นะครับสมใจอยากคนเสื้อแดงนะ แต่บุรีรัมย์นี่เขตของเสี่ยหนูใช่ไหม <laughs> นะครับแต่เดี๋ยวคนบุรีรัมย์ก็คงจะเลือกเสี่ยหนูคือเก่าแหละมั้ง นะ นะครับไม่เป็นไรหรอกนะเลือกกันเข้าไป เลือกยังไงก็เลือกคือเก่านั่นแหละ แพงไงก็แพงคือเก่านั่นแหละ นะ แหม ลิซ่าเขายังเคยกินเลยนะลูกชิ้นยืนกินเนี่ยลิซ่า นะครับ อะไรมันจะขึ้นอีกว่าต่อไปนะ น้ำมันเนี่ยขึ้นแล้วแต่ว่าราคาผลผลิตทางการเกษตรนี่ถูกลงถูกลงนะ แต่ว่าราคาปาล์มนี่ถูกลงถูกลงนะทำไมมันสวนทางกันจังเลย ใช่ไหม นะครับปาล์มราคารับซื้อถูกเอาถูกเอาแต่ว่าน้ำมันปาล์มแพงขึ้นแพงขึ้น นะ นี่นายกอย่ามัวแต่หัวเราะกันละกัน นายกก็เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกแล้วก็หัวเราะ <laughs> นะ นะครับแล้วก็หัวเราะแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะขึ้นใครจะอะไรก็ช่างเลยจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละนะ แหมดีหน่อยแอดมินไม่ได้ค่อยใช้น้ำมันปรุงอาหารช่วงนี้65 บาทโอ้โห ต้นทุนเพิ่มขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไร 20% เลยมั้งนะ นะครับ เดี๋ยวพวกข้าวอะไรข้าวราดแกง นะพวกข้าวตามสั่งก็ต้องขึ้นแหละแอดมินดูทรงแหละ ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวไข่เจียวไข่ทอดอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้น้ำมันไงท่านผู้ชมมันก็ต้องขึ้นตาม จากปกติก็แพงแล้ว นะโอ้ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยไปกินข้าวหมูกรอบเนี่ยหมูกรอบนี่ก็ต้องขึ้นนะเพราะว่าต้องใช้น้ำมันเหมือนกัน นะ โอ้เรียกว่าขึ้นทุกอย่างแหละนะอาหารตามสั่งกะเพราหมูกรอบไข่เจียวไข่ดาวขึ้นหมดแหละ ไม่ต้องห่วงนะมีกินมีใช้มีเกียรติมีสังกะสีอะ <laughs>
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ